ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ตี้เฉินนั้นเป็นหนึ่งในไม่กี่คนชิงสุยนั้นสามารถสัมผัสได้ถึงความหวาของเธอได้ เขานั้นกลัวที่จะไม่สามารถทำให้เธอนั้นมีความสุข ถ้าเขามั่นใจว่าสามารถทำให้เธอมีความสุข เขานั้นคงจะสามารถรักได้อย่างมากมายไปแล้ว อย่างไรก็ตามตอนนี้เขารู้เกี่ยวกับความรู้สึกของติเฉินแล้ว ดังนั้นในตอนนี้เขานั้นจึงจับมือเธอไว้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการกระทำที่เรียบง่าย แต่มันนั้นก็ทำให้เขาลังเลอยู่เป็นเวลานาน หลังจากที่เขานั้นได้ตัดสินใจจับมือของเธอลงไปแล้ว ชิงสุยนั้นตัดสินในที่จะไม่ปล่อยเธอไป ชิงสุยนั้นเข้าใจดีถึงความตั้งใจของเธอ แม้ว่าเขานั้นจะบอกไปว่าเขานั้นมีผู้หญิงอยู่มากมายอยู่แล้วในตอนนี้ แต่เธอนั้นก็ไม่ได้สนใจมันเธอนั้นกลับยอมรับมันได้ดังนั้นชิงสุยนั้นก็จะไม่ใส่ใจเกี่ยวกับรายละเอียดอื่นๆอีกต่อไปเขานั้นต้องให้เธอนั้นมาเป็นผู้หญิงของเขาให้ได้ คนที่แข็งมีอำนาจนั้นมักจะไม่ขาดผู้หญิง นี้เป็นความจริงไม่ว่าโลกในอดีตหรือโลกในตอนนี้ เมื่อชิงสุยคิดย้อนกลับไปในชีวิตก่อนหน้านี้ เขาก็รู้ว่ามันเป็นจริงเช่นเดียวกันผู้ที่มีอำนาจและร่ำรวยพวกเขานั้นสามารถมีภรรยาหรือผู้หญิงมากมายหลายๆคน พวกเขานั้นสามารถมีครอบครัวที่อยู่ในที่ที่เขานั้นต้องการ นั้นเป็นสิ่งที่คนที่มีอาจนั้นสามารถทำได้ ในโลกของทวีปเก้ามันนั้นก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน มันนั้นเป็นโลกของผู้แข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งแกร่งเท่านั้นที่มีสิทธิ์เขียนกฎขึ้นมา เขาส่ายศีรษะและหยุดคิดถึงเรื่องนี้ ตอนนี้เขานั้นกำลังสงสัยว่าเขานั้นได้หลงรักเธอไปแล้ว ถ้าเขานั้นรักเธอจริงๆกฎแห่งโลกนี้ก็ไม่มีความหมายอะไรสำหรับเขา เขานั้นจะรักแค่เธอเขานั้นจะมอบความซื่อสัตย์ ความเชื่อใจและความรักที่แสนบริสุทธิ์กับเธอ นี้คงเป็นสิ่งที่เขานั้นจะมอบให้กับเธอ เขาคิดว่านี้คงเป็นที่มาของคำว่า รักนั้นไม่ต้องการเหตุผลรักนั้นใช้แค่เพียงหัวใจไม่ต้องใช้สมอง ครั้งแรกที่เขาได้เจอเธอนั้นก็คือในความฝันของเขา มันนั้นได้ช่วยให้ดินแดนของเขานั้นทะลวงขึ้นไปเป็นชั้นที่ห้าและเธอนั้นก็ได้ช่วยชีวิตเขาไว้หลายๆครั้ง นั้นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นเคารพ หลงรักเธอโดยที่ไม่รู้ตัวและมันนั้นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นไม่กล้าคิดอะไรเกินเลยกับเธอเช่นกัน แต่ตอนนี้เขานั้นเข้าใจหัวใจตัวเองแล้ว ว่าเขานั้นต้องการเธอและขาดเธอไม่ ชิงสุยถอนหายใจออกมา ทำไมเขานั้นถึงไม่รู้ใจตัวเองให้เร็วกล่าวนี้เขานั้นกำลังคิดถึงว่าทำไมถึงต้องยับยั้งใจตัวเองในเมื่อเขารักเธอ ทำไมเขานั้นต้องยอมแพ้ที่จะได้เธอมาในครอบครองเขาควรจะต่อสู้เพื่อความรักด้วยพลังทั้งหมดของเขาเพื่อให้เธอมีความสุขเธอนั้นเคยผ่านเรื่องเลวร้ายมามากมายในชีวิตดังนั้นชิงสุยจึงใส่ใจเธอมากกว่าใครๆก่อนที่จะเข้าสู่ดินแดนหยกยุพราชอมตะจะปล่อยโยกสารวิเชียรไพบูลย์ออกมาชิงสุยนั้นจะเชื่อมต่อกับคชสารวิเชียรไพบูลย์อยู่ตลอดเวลาดังนั้นหากมีอะไรเกิดขึ้นข้างนอกเขาจะรู้ทันทีผ่านคชสารวิเชียรไพบูลย์ ชิงสุยได้ปรับแต่งยาเม็ดเสริมสร้างลมปราณในครั้งก่อนแล้วแต่มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าพวกมันนั้นไม่ได้เสริมสร้างเส้นลมปราณทั้งหมดของเขาได้มันนั้นได้แค่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้เส้นลมปราณสำคัญเพียง8แห่งเท่านั้นเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเมื่อสูตรยาอยู่เช่นนี้ในอดีตในความรู้ของโลกใบนี้เมื่อย้อนกลับไปเมื่อเขานั้นได้ปรุงมันขึ้นมาวัตถุดิบที่เขาได้ใช้นั้นเป็นวัตถุดิบขั้นต่ำเกือบทั้งหมด วัตถุดิบที่ดีที่สุดมีแค่อายุเพียงแค่พันปีเท่านั้นเขาสังเกตเห็นว่าเขาไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มานานดังนั้นเขาจึงให้ความสำคัญกับมันในครั้งน้อยอย่างมากเขาได้ใช้เวลากว่าครึ่งวันก่อนที่จะปรับแต่งมัน เขามีความสุขกับผลลัพธ์ในขณะนี้ที่เกิดขึ้น ตอนนี้เขานั้นสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ 20 เม็ดในขณะนั้นทำให้ชิงสุยรู้สึกว่ายาเม็ดเสริมสร้างลมปราณนั้นไม่ได้ส่งผลต่อความแข็งแกร่งเท่าไร มันนั้นให้ผลที่ลับที่คลุมเครือจากคำอธิบายข้างต้น ยาเม็ดเสริมสร้างลมปราณ หลังจากกินมันไปเพียง1เม็ด ชิงสุยรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กของเส้นลมปราณของเขา อย่างไรก็ตาม 99% ของคนเรานั้นไม่ใช้เส้นลมปราณดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ความแข็งแกร่งของเขานั้นจะเพิ่มขึ้นในตอนนี้ มันนั้นทำให้ชิงสุยนั้นนึกถึงเก้อโหลยาเม็ดนี้อาจถูกสร้างมาเผื่อเธอโดยเฉพาะ หลังจากที่กินไป1เม็ดมันนั้นแทบไม่มีผลอะไรกับเขาเลย ชิงสุยจึงตัดสินใจกลืนหญ้าเม็ดที่เหลือลงไปและเส้นลมปราณของเขาค่อยๆเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆและทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้ ผลของมันนั้นไม่ได้รุนแรงมากมายแต่ถ้าเส้นลมปราณของเขานั้นแข็งแรงพอมันนั้นจะเป็นอันตรายมากดังนั้นหลายคนเลือกที่จะไม่ใช้ยาเม็ดเสริมสร้างลมปราณกับเด็กๆถึงแม้เส้นลมปราณนั้นจะเป็นอะไรที่สำคัญ แต่พวกเขานั้นก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะใช้มันหากเกิดความผิดพลาดมันนั้นจะเป็นการทำลายอนาคตของพวกเขา ตอนนี้ชิงสุยได้สร้างมันออกมานอกเหนือใช้สำหรับตัวเอง เขานั้นตั้งใจสร้างมันขึ้นมาสำหรับเก้อโหลและคนอื่น มยมกแม้ว่ามันนั้นจะส่งผลที่น้อยนิดเพียงใด แต่สำหรับพวกเขาเส้นลมปราณนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญอย่าง มันนั้นอาจทำให้การบ่มเพาะของพวกเขานั้นเข้มแข็งขึ้นอีกในอนาคตหลังจากออกจากดินแดนหยกยุพราชอมตะ ชิงสุยนั้นไม่รู้สึกง่วงนอนแม้จะอยู่กลางดึกทันใดนั้นก็มีเสียงนกร้องออกมา ชิงสุยส่ายหัวแล้วมุ่งหน้าออกไปนอกที่พักของเขา เขาเดินตรงไปยังหลังคาและมองไปที่จุดสีขาวในระยะไกล พญาอินทรีหิมะ ดูเหมือนตระกูลหวางยังไม่ยอมแพ้สินะ ชิงสุยยิ้มยิ้มขณะที่มองไปไกลๆชิงสุยนั้นได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ โดยไม่ต้องหันไปมองเขานั้นสามารถบอกได้ทันทีว่ามันนั้นเป็นเสียงฝีเท้าของตี้เฉิน พวกเขากำลังมา ตี้เฉินเดินไปทางด้านชิงสุยและพูดเบาๆ พวกเขานั้นลดหาที่เองไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีเมตตาอีกแล้ว ชิงสุยมองไปที่ตี้เฉินแล้วเขาก็มองกลับไปที่ตระกูลหวังที่ใกล้เข้ามาเจ้าต้องระมัดระวังให้มากนะ เขาจะไม่ตายจนกว่าเจ้านั้นจะปลอดภัย แม้ว่าข้าจะตายข้าจะลากพวกเขาไปกับข้า ชิงสุยยิ้มขณะมองเข้าไปในระยะไกลคำพูดดูสบายสบาย แต่ติเฉินนั้นรู้สึกว่าคำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดที่ออกมาจากหัวใจของเขา เธอรู้สึกอบอุ่นในใจในตอนนี้แต่เธอนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เสียงนกอินทรีได้ร้องออกมาอย่างดังสนั่น ทำให้คนอื่นๆตื่นขึ้นแม้แต่ เหลียนตงเทียนหยวนและคนอื่นๆก็ออกมาข้างนอกเช่นกัน พวกเขามีรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาขณะมองดู ชิงสุยและตี้เฉินพวกเขานั้นดูเขินอายมากพวกเจ้าอยู่ที่นี้และอย่าไปไหน หลังจากที่ชิงสุยกล่าวว่าเขารีบก้าวไปข้างหน้าและออกไปต้อนรับพญาอินทรีหิมะขนาดใหญ่ ชิงสุยเข้าไปมองพญาอินทรีหิมะอย่างใกล้ มันมีขนาดประมาณ 80 เมตร มันนั้นมีขนาดใหญ่ว่าพญาอินทรีหิมะทั่วไป นั้นมันราชาอินทรีอินทรียะหิมะ นั้นมันราชาอินทรีอินทรียะหิมะซึ่งเป็นสัตว์อสูรระดับนักบุญพิโรธอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของมัดนั้นเทียบเท่ากับนักบุญระดับสองซึ่งความแข็งแรงเทียบเท่ากับคชสารวิเชียรไพบูลย์ของเขาด้านบนของมันนั้น มีชาย5คนที่สวมเสื้อสีแดงอยู่ คนที่เป็นผู้นำมีดวงตาที่แหลมเหมือนปลายกระบี่ และมีในตาสีแดงและเขาให้ความรู้สึกคล้ายคลึงกับคนหาปลา เขานั้นดูไม่สง่างามและองอาจเลยแม้แต่น้อย ชายชราอีก4คนที่อยู่ข้างหลังชายชราคนนี้ ตาของพวกเขานั้นกำลังจ้องมองมาอย่างสงบที่ชิงสุย เจ้าต้องเป็นชิงสุยจากมหาวิปเมคามรกตสินะ คนที่มีปัญหากับนิกายเทวทรราชสวรรค์ใช่หรือไม่ ชายชราคนที่เป็นผู้นำพวกเขากล่าวช้าๆไป ทางชิงสุยนั้นรู้สึกหงุดหงิดอย่างมาก เจ้าหมายถึงอะไร นี้เจ้ากำลังขู่ข้าหรือ ข้าอยากรู้จริงๆ เมื่อไรกันที่มหาทวีปเมคามรกตนั้นมีคนที่มีความสามารถพิเศษเช่นเจ้า และยังมีคนบอกว่าเจ้านั้นได้ทำให้ตระกูลของเจ้ายิ่งใหญ่ขึ้น โดยใช้เวลาไม่กี่ปี เจ้าทำได้อย่างไรกันที่ทำให้พวกเจ้านั้นก้าวมาเทียบเท่ากับตระกูลที่ตั้งมาแล้วกว่าหมื่นหมื่นปีเจ้าทำได้อย่างไรทำอย่างไรถึงมาเทียบกับตระกูลหวังของเราได้ ใจชราที่อยู่ห่างจากชิงสุย100 เมตรกล่าวออกมาขณะที่มีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาแต่มันนั้นไม่ใช่รอยยิ้มแต่อย่างไรเจ้าจะบอกว่าตระกูลหวังของเจ้านั้นเป็นตระกูลใหญ่หรือชิงสุยหัวเราะภายใน เมืองมหาสมุทรมรกตตระกูลหวังของข้าอาจไม่ได้ใช่ตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ก็ยังคงเป็นตระกูลใหญ่และศักดิ์ศรีเหนือกว่าตระกูลอื่นๆและในเมืองมหาสมุทรมรกตพวกเรานั้นก็ได้รับความเคารพอย่างมาก และพวกรันก็มีสหายที่ดีมากมายเจ้าคิดว่าเจ้านั้นจะสามารถจัดการพวกเราด้วยตัวคนเดียวได้หรือชายชราคนหนึ่งพูดช้าๆเมื่อเขาพูดจบว่ามีเสียงอสูรบินมาจากระยะไกลชิงสุยนั้นได้มองไปที่ระยะไกลๆเขานั้นสามารถมองเห็นสัตว์อสูรหลายสิบตัวที่ใกล้เขามา เจ้าประเมินค่าไว้สูงเกินไป ชิงสุยนั้นไม่ได้หวังผลเช่นนั้น เขารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยในใจ คนในวัยข้านั้นจะไม่กล้าที่ประมาทและไม่เสี่ยงแม้แต่เรื่องเล็กน้อย พวกเรานั้นต้องสั่งการเจ้าและเรียกคือศักดิ์ศรีของตระกูลหวังกลับมา ชายชรากล่าวอย่างไม่แยแสมีชายชรานับสิบคน พวกเขาเข้ามาล้อมรอบชิงสุยไว้ในตอนนี้ พวกเขาทั้งหมดนั้นยืนอยู่บนสัตว์อสูรระดับนักบุญพิโรธทั้งหมด พวกมันนั้นก็เป็นสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งเกือบทั้งหมด ข้าสงสัยจริงๆว่าเจ้านั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลหวังใช่หรือไม่ ชิงสุยถามขณะที่เขาเฝ้าดูชายชราข้างหน้า พี่ชายหวังเจ้าหนุ่มนี้เป็นคนจากทวีปเมคามรกตจริงๆหรือ ใจที่รูปร่างใหญ่โตและแข็งแกร่งถามออกมาน้องหลัวอย่าดูถูกเขาดีกว่าลูกชายที่โง่เขลาของข้านั้นได้ถูกสังหารโดยเขาในคราวเดียวมีเสียงของความเกลียดชังในน้ำเสียงของเขา พี่หวังท่านไม่ต้องสุภาพกับมันหรอกพวกเราก็ควรจะสับเขาให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในเร็วๆนี้ชายคนนั้นกล่าวออกมาอย่างดูถูกชิงสุยนั้นก็เต็มไปด้วยความเกลียดชังเช่นเดียวกับพวกเขาเช่นเดียวกัน แต่ยังไงชิงสุยก็รู้ดีว่าเขานั้นไม่สามารถต่อสู้กับคนทั้งหมดได้ พวกท่านเป็นยอดคนในเมืองมหาสุมทรมรกตแห่งนี้ หลัวบิ่นเจ้าและตระกูลของเจ้านั้นสามารถทำเรื่องร้ายย่างอายนี้ได้ แต่ตระกูลลี่ของข้านั้นไม่สามารถทำได้ ชายร่างผอมกล่าวขณะกำลังยืนอยู่บนสัตว์อสูรที่มีสองหัว พี่ลี่พวกเราอยู่ที่นี่ในวันนี้เพื่อสนับสนุนพี่หวังปล่อยวางเรื่องต่างไปก่อนได้หรือไม่ ชายชราคนหนึ่งที่มีอายุไม่มากที่นั่งอยู่บนหงส์สีทองที่ข้างราชาอินทรีอินทรียะหิมะได้กล่าวออกมา ชิงสุยหยิบโล่และกระบี่ดารายุคคาดของเขาออกมา เขาหมุนเวียนความแกร่งของเขาไปสู่จุดสูงสุด แต่อย่างไรตอนนี้เขานั้นก็ไม่สามารถสงบใจลงได้อยู่ดี เอาละฟังพี่น้องของข้าเราจะโจมตีเขาพร้อมๆกัน ราชาอินทรีอินทรียะหิมะได้สยายปีกของมันและตรงไปที่ชิงสุย เสียงร้องอันกึกก้องได้ดังก้องขึ้น นกกระจอกทองคำได้ปรากฏตัวขึ้นมากจากระยะไกลๆเสียงร้องของราชาอินทรีหิมะได้หยุดลงเมื่อเห็นนกกระจอกทองคำภายในชพริบตานกกระจอกทองคำได้เข้ามาใกล้กลุ่มชายชราที่ยืนล้อมชิงสุยอยู่คนที่ยืนอยู่บนนกกระจอกทองคำนั้นก็คือเหนียนยู่หยางเหนียนยู่หยางทำไมท่านถึงมาที่นี้กันชิงสุยยิ้มและถามไปที่เขา เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เจ้าเจออยู่ในตอนนี้ข้านั้นจะไม่ออกมาได้อย่างไรกันเหนียนยู่หยางพูดอย่างเป็นกันเองเหนียนยู่หยางเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าสามารถที่จะต่อกรกับตระกูลหวังได้ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าสามารถช่วยเจ้าหนุ่มนี้ได้หวังตี้หลงมองไปที่เหนียนยู่หยางและกล่าวอย่างหยาบคายพร้อมกับชี้ไปทางเขาข้านั้นไม่มีทางปล่อยให้พวกคนแก่ไร้ยางอายมารุมทำร้ายเด็กหนุ่มแค่คนเดียวได้ ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปเกรงว่าคนในเมืองมหาสมุทรมรกตคงไม่มีหน้าออกไปเจอใครๆ เหนียนยู่หยางหัวเราะเสียงดัง คำพูดดังกล่าวทำให้เหล่าชายชราโดยรอบถึงกับพูดอะไรไม่ออกมันนั้นทำให้หวังตี้หลงนั้นโกรธเป็นอย่างมากใบหน้าของเขานั้นถูกย้อมไปด้วยสีแดงเกือบทั้งหมดเขาได้จ้องไปที่เหนียนยู่หยางและกล่าว ยังไงซะข้านั้นต้องฆ่าเขาให้ได้ ถ้าเจ้านั้นต้องการวอดมือเข้ามาก็อย่างหาว่าข้านั้นไม่เกรงใจก็แล้วกัน ฮ่าฮ่าแม้แต่ตอนที่เจ้ากำลังจะตาย เจ้านั้นก็ไม่เคยตระหนักถึงความสามารถของตัวเองเลย ฮ่าฮ่า หลังจากที่เหนียนยู่หยางกล่าวจบก็มีเรียงร้องของกระเรียนดังมากจากที่ไกลๆกระเรียนน้ำแข็งที่ยิ่งใหญ่นั้นกำลังบินตรงเขามาที่พวกเขาด้วยความเร็วมหาศาล พวกเขาทุกคนนั้นสามารถสัมผัสได้ถึงความเร็วที่มากมายมหาศาลของมัน เพียงแค่พริบตามันนั้นก็เกือบมาอยู่ต่อหน้าพวกเขาแล้ว ชิงสุยไม่คาดว่าจะได้พบเจอท่านหยีมูต้วนมู่ในตอนนี้ แม้ว่าเธอนั้นจะอยู่ห่างออกไปแต่ชิงสุยนั้นก็สามารถมองเห็นเธอที่อยู่บนกระเรียนน้ำแข็งได้ ชิงสุยเข้าใจแล้วทำไมเหนียนยู่หยางนั้นถึงมั่นใจมากขนาดนี้ เพราะเขานั้นได้เชิญท่านหญิงต้วนมู่มาด้วยนั่นเอง ชิงสุยนั้นรู้สึกขอบคุณชายชราคนนั้นด้วยใจจริง เขานั้นสามารถคาดการณ์ทุกอย่างได้แม่นยำอย่างกลับสามารถมองเห็นมันได้ ราวกับเขานั้นรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตามชิงสุยนั้นไม่สามารถเข้าใจว่าทำท่านหญิงต้วนมู่ถึงมาถึงที่นี้ได้เร็วอย่างนี้ทั้งที่เธอนั้นอาศัยอยู่ที่เมืองต้วนในนครจองหยวน โชคดีที่ท่านหญิงนั้นได้ผ่านมาที่เมืองมหาสมุทรมรกตและได้พักอยู่ที่นั้นพอดี ข้าเลยเล่าเกี่ยวกับปัญหาที่เจ้ากำลังเจออยู่ให้นางฟัง และขอให้นางมาช่วยเหลือเจ้าตอนนี้เจ้าไม่ต้องกังวลใดอีกต่อไปแล้ว เหนียน ลู่หยางยิ้มออกมาทำให้ชิงสุยนั้นสบายใจอย่างมากในตอนนี้ ชิงสุยรู้สึกสบายใจอย่างมากเมื่อเห็นท่าหญิงต้วนมู่ที่ยืนอยู่บนกระเรียนน้ำแข็งอย่างสง่างาม ผิวของเธอที่สะท้านกับแสงจันทร์ทำให้เธอนั้นงดงามดังหยกล้ำค่า เธอนั้นมีความงามมากกว่าครั้งก่อนที่เขานั้นพบเจอเธอซะอีก เธอนั้นสวยมากในตอนนี้แต่นอกเหนือจากความงามของเธอแล้ว กลิ่นอายของเธอนั้นได้แตกต่างออกไปจากเก่า ตอนนี้เธอนั้นมีกลิ่นอายที่แสนทรงเสน่ห์มากกว่าเก่าอย่างมากมาย เธอนั้นสามารถดึงดูดผู้ชายทั้งโลกได้เพียงแต่เธอยิ้มออกมา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ